อะไร
<laughs> มาทำอะไรเนี่ย
ฉันจะเปลี่ยนทางเบียร์นะ ฉันอยากได้เบียร์สะอาดนะ แต่ว่าฉันไม่เห็นมีฝุ่นสกปรกนะเห็นไหม
ยังไม่ลงก้นไหมพี่ยังไม่นอนก้นนะ
เดี๋ยวจะลองดูนะ แต่ว่าคราวนี้นะ ฉันจะใช้วิธีใหม่ๆนะ ฉันเห็นในอินเทอร์เน็ตมีหลายคนที่ทำแบบนี้นะ
ทำจังได
จะดีไหมก็เปลี่ยนตามแบบนี้นะก็ไม่ต้องเปิดฝานะ
ทำไมเอาไม่เข้าลึก
เพราะว่าเบียร์ถ้าโดนออกซิเจนนะมันจะเสียนะ
ฮะอะไรนะ
โดนออกซิเจนนะโดนอากาศนะ
อ๋อ เรื่องออกซิเจน
มันจะเสีย ลองดูนะ
ทำไมเอาไม่เอาเข้าลึกๆล่ะสายยางน่ะ
เขาแค่นี้
ทำไมอะมาเลย
ไม่รู้เพราะอะไร
เพราะว่าไม่เอาเข้านะสิมันไม่เพราะอะไร <laughs> โอ้ยจ่อยเอ้ยจ่อย ยังไม่ออกแรงทำเลยไม่รู้แล้ว ดูซิ ข้างล่างเป็นยังไง
ลอง
ข้างล่างเป็นจะไดมืดตึ๊ดตื้อนี่นะ
เปิดที่นี้ด้วย โอ้
ระวังนะจะดันนะ ไปยัง ไปไหม
กำลัง
ไปแล้วสิใช่ไหม ระวังนะระวังนะ หกนี่ เหล้าหกดีกว่าเมียหกใช่ไหม เบียร์หก ไม่ใช่เบียร์หกดีกว่า พูดอะไรวะเนี่ยงงตัวเอง
ก็พูดต้องพูดว่านะเมียหกอ่ะดีกว่าเบียร์หกใช่ไหม
ใช่ <laughs> คนนี้ฉลาดนะ ฉลาดเป็นกรดจริงๆ โอ้ยเป็นวิธีที่ดีนะเนี่ยนะ มันต้องไปหาข้อมูลใช่ไหมต้องไปหาข้อมูล
แต่ช้ากว่า
ต้องมีการพัฒนาไปเรื่อยๆทำทุกอย่างเนาะ
น่าสิ
เราเริ่มทำเองเราไม่ได้ ออกจากมันสมองเรา
คิดดูนะตอนแรกก็เป็น10 ลิตรครึ่งอ่ะ ทำสะอาดแล้วนะคิดว่าจะเหลือประมาณ8 ลิตรนะ
โอ้ย ทิ้งหมดเลยเนี่ย
ก็เป็นอย่างนี้นะเราทำเบียร์นะ
ว่าเอามาทดสอบใช่ไหม เอามาทดลองใช่ไหมทดสอบทดลอง
สีสวยนะ ไม่ถึงกับดำนะ
สีชา
สีน้ำตาลนะ
สีน้ำตาลเข้มๆ ตอนนี้ประมาณกี่องศาเนี่ย20
เนี่ย22นะเห็นไหมสีเขียว
อ๋อเอาสีเขียวเลยนึกว่าเป็นสีน้ำเงิน เอ๊ะหน้าร้อนฤดูร้อนทำได้ไหมเนี่ย
โน่ทำไม่ได้อะ ข้าวนาน่ะมันจะเป็นเบียร์สุดท้ายของฤดูนี้นะ
เหรอจะทำอีกครั้งหนึ่งก็จบแล้ว
ทำได้ฤดูร้อนก็ทำได้นะแต่ว่าต้องมีตู้เย็นพิเศษนะ
อ๋อต้องมีอุณหภูมิทำปรับอุณหภูมิเอา
ที่เมืองไทยนะถ้าไม่มีตู้เย็นนะแบบนั้นนะมันทำไม่ได้จะเสีย
แสดงว่าที่คนที่ทำเบียร์สิงเบียร์อะไร ซีซีก็ต้อง เข้าใจตัวนี้นะ
เข้าใจไหม
เข้าใจแล้วครับ
กำลัง
แล้วก็จะ stop แล้วก็เปิดฝาดูนะว่ามันเป็นยังไง เสียงออดออดไม่ทันเลย <laughs> ไม่ปิดก่อนเหรอเพื่อน ไม่ปิดก่อนเหรอ ถ้ามันขยับขยับมันจะไหลลงนี่น่ะ ถ้ามันขยับแล้วมันจะขุ่นจะไหลลงปิดไว้ก่อนมาเลย เสียวเสียวร่วง เป็นจะไดโอ้ยังสะอาดอยู่เด้
เปิดเนาะ
เบาๆเบาๆโอ้หอมเหมือนข้าวหมากเลยล่ะพี่ หอมเหมือนข้าวหมาก ถ่ายทางเสร็จแล้วไปเก็บไว้มันสั้นบนเนาะจ้ะ ไปพี่แว่นเอาไปเก็บ ไปเอาไปเก็บ ทำเองกินเอง ทำเองกินเอง
ตัวนี้จะอร่อยมาก
โอ้ยกินเบอร์ตี้เดียวทันทีละนั่นเนาะโอ้ยตายตาย ไปอยู่สำนกแก้ว <laughs> ไปหาหมูสำนกแก้วด้วยจ้ะ